อ้าว เดินมาบูธ BM ครับท่านผู้ชมครับ มาเจอเจ้าตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมโอ้โห เฮ้ย มาได้ไงเจ้าตัว iX LCI นะครับ หรือ Minor Change นะ บ้านเรายังไม่เข้ามาเลย แต่น่าจะเข้าภายในปลายปีนี้ละมั้ง นี่สวยนะโหดูไฟหน้าคีเรเว้ย ไฟหน้ามาแนวแบบ Neue Klasse เลยนะครับ กระจังหน้านะครับ เรียบนะกระจังหน้าเรียบ กระจังหน้าเรียบนะครับ ตามสไตล์ของไฟฟ้านะครับ โลโก้อยู่นี่ แต่ไฟนะครับเป็นจุดเด่นของเขาเลยไฟ เดี๋ยวไปดูไฟท้ายด้วยนะ ไฟท้ายก็สวยนะครับ แล้วดูยางดูล้อโอ้โหนี่มันล่มเลยนะ 255 นะครับ 50 โอ้โห ใหญ่มาก R21 นะ แต่ลายล้อแม็กสวยเว้ยเฮ้ยนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูภายในนะโอ้สวย ถ้าตัวนี้มากระจุยครับ iX LCI ตัวนี้กระจุยแน่ดูภายในเขาจอนะครับ เป็นจอโค้งตามสไตล์ BM อยู่แล้วนะครับ เป็นจอโค้งขนาดใหญ่ 12.3 12.3 เชื่อมกัน 2 จอ คอนโซลกลางนี้เป็นคริสตัลด้วยนะ เป็นคริสตัลตัวนี้เป็นลายไม้โอ้สวยเป็นแบบสัมผัสด้วยนะครับดู โอ้โห เกียร์ก็เป็นคริสตัลด้วย โอ้โหนะครับ ให้ดูแผงข้างประตูจากฝั่งนี้ดู โอ้โห ตายเลยอย่างนี้นะครับ มานี่ขายกระจายตัวนี้แฟนๆรอกันได้นะครับ นี่ โอ้โห มาแน่นะครับ แต่ที่อินโดมาก่อนนะ ดูเบาะนะครับ โอ้โห เบาะมาเป็นทรงสปอร์ต ดูด้านหลัง นี่ครับ โอ้โหเบ้อเร่อเลย แล้วกระจกเป็นแบบไร้กรอบด้วยนะครับตัวนี้ดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นแบบเฉียงเฉียงแบบนี้นะจ๊ะ เครื่องเสียง Harman Kardon เข้ามาเหมือนอยู่ในยานอวกาศดูแดชบอร์ดด้านหน้าจากมุมมองด้านหลังนี้นะ สวยไหมล่ะ โอ้โห นี่แอร์หลัง ดู แอร์หลัง โอ้โห ตายตายตาย ช่องแอร์หลังเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่แอร์3โซนนะ ข้างหลังนี้ USB-C อีก1จุดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ นี่มีสล็อตเชื่อมต่อพวกอุปกรณ์ iPad ได้นะ แล้วที่สำคัญหลังคา โอ้โห Panoramic Glass Roof แล้วเป็นหลังคากระจกแบบไฟฟ้านะครับ ปรับความเข้ม ปรับความเข้มของแสงได้ด้วยนะ เป็นหลังคาไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ที่วางแก้วน้ำ2แก้วตรงนี้ชาร์จนะครับ แล้วดูด้านท้าย ด้านท้ายนี่เป็น LED นะครับ เป็น LED เต็มระบบ นี่เป็นเส้น LED แบบนี้เลยนะ สวยไหมสวยนะ iX xDrive 45 นี่ตัวแท็ตัวท็อปเลยนะครับ นี่ xDrive 45 นี่ตัวท็อปเลย โอ้ มาดีไว้เฮ้ยเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนกดตึ๊บขึ้นมา เปิดขึ้นมานะครับโอ้โห ใหญ่เว้ย โอ้ที่เก็บสัมภาระใหญ่มากครับท่านผู้ชม ใหญ่มากใหญ่มาก และ ปรับพับเบาะตรงนี้ได้ด้วยนะ นี่ปรับไปแล้ว นะครับแต่ลงอย่างเดียวนะขึ้นไม่ได้นะครับเป็นแมนนวลครับมีบังสายตาอยู่ตรงนี้ด้วย นะเนี่ยเวลาเปิด ฝาท้ายนะครับก็จะมีไฟให้นะครับอันนี้เป็นในเรื่องของความปลอดภัย นะนี่อันนี้แหละรถยุโรปจะมี นะครับ นี่ เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะรอไหมอ่ะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับกล้อง360องศา กล้องรอบคันนะครับ ให้ดูกันแบบนี้จ้า ตัว iX LCI ครับผมรอกันจ้าสาวกไตคู่ รอนะจ๊ะ